อันตรายของการดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆก่อนนอน เป็นเรื่องจริง ถ้าหากคุณดื่มผิดวิธีจะทำให้คุณเสียสุขภาพเป็นอย่างมาก วิดีโอคลิปนี้ดูให้จบนะครับ รับรองได้เลยว่าคุณได้รับประโยชน์ 100% สวัสดีครับ น้ำมะนาวอุ่นๆก่อนนอนถือได้ว่าเป็นตัวช่วยที่ใครหลายคนบอกว่าดีต่อสุขภาพ แต่แน่นอนครับทุกอย่างมีทั้งประโยชน์และโทษ และถ้าหากคุณดื่มอย่างผิดวิธี มันก็เป็นดาบสองคมได้เช่นเดียวกัน เอาละครับ เราไปรู้จักกันดีกว่าว่าถ้าหากคุณดื่มผิดวิธีนั้น มันจะส่งผลร้ายอะไรบ้างต่อสุขภาพคุณ 1 ครับ ดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆ แล้วไม่ยอมแปรงฟันทำร้ายฟันของคุณเกินกว่าที่คุณจะคิด คุณเคยสังเกตบ้างไหมครับว่าฟันของคุณเมื่อดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำจะเริ่มออกสีเหลืองและออกกัดกร่อน นั่นเป็นสัญญาณที่แท้จริงครับว่าในน้ำมะนาวนั้นมีกรดที่สูงมาก สามารถทำร้ายฟันได้ และถ้าหากคุณดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆตอนก่อนนอนเป็นประจำ แล้วเราก็ขอแนะนำเมื่อดื่มเสร็จให้ไปทำความสะอาดช่องปากแปรงฟันบ้วนปากให้เรียบร้อย เพื่อจะได้รักษาฟันของคุณให้ใช้ได้ในระยะยาวมากยิ่งขึ้นครับ 2 ครับ การดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆก่อนนอนมากจนเกินไป สามารถทำให้คุณไม่ได้หลับไม่ได้นอนและท้องเสียได้ ข้อมูลนี้อาจจะมีผลเสียกับใครบางคนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าหากคุณเป็นคนธาตุแข็ง ก็บอกได้เลยว่าเป็นผลดีของคุณ เพราะว่าช่วยขับถ่ายได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ถ้าหากคุณต้องการดื่มแล้วเพื่อที่จะบำรุงแค่ผิวพรรณแต่เป็นหญิงสาวที่ร่างกายบอบบางและก็ระบบขับถ่ายดีเยี่ยมแล้วก็ อันนี้ไม่ขอแนะนำให้ดื่มมาก เพราะอาจจะทำให้คุณเสียหาย ต่อสุขภาพ และไม่ได้หลับไม่ได้นอนตอนกลางคืนเลยก็ได้ เนื่องจากเข้าห้องน้ำมากผิดปกติครับ เอาละครับ อีกข้อหนึ่งข้อที่ 3 การดื่มน้ำมะนาวแบบเข้มข้น และดื่มผสมกับน้ำอุ่นก่อนนอนนั้น ใครๆก็บอกว่ามีประโยชน์มาก ยิ่งใส่มาก ยิ่งได้ประโยชน์ อันนั้นก็เป็นความเชื่อที่ผิดๆนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันได้มาจากไหน แต่มันก็ไม่สามารถใช้งานและประโยชน์ได้จริง เพราะอะไรนะหรือครับ เพราะน้ำมะนาวนั้นจะอยู่ในน้ำอุ่นได้ไม่นาน นอกเหนือจากนี้ ถ้าหากคุณรับวิตามินแร่ธาตุจากร่างกายมากจนเกินไปแล้วล่ะก็ ร่างกายก็จะไม่นำไปใช้ประโยชน์ครับ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ร่างกายเราจะขับออกมาทางอุจจาระปัสสาวะ ซึ่งเป็นหลักการร่างกายแบบธรรมชาติ ซึ่งคุณสามารถเรียนรู้ได้จากในอินเทอร์เน็ตเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นดื่มพอประมาณดีกว่านะครับ จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ ถ้าหากคุณคิดเห็นอย่างไรกับข้อมูลของเราในครั้งนี้ ได้โปรดคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปอย่าอายนะครับ และนอกเหนือจากนั้นก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปวิดีโอในครั้งต่อไปสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ